Honda City รถยอดฮิตยอดนิยม ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนาสึมโนกตาลิมาอีกแล้วจ้า
วันนี้ไม่ได้มาคันเดียวนะครับ
จ้า
มาสองคันครับผมโปรส่งท้ายปีเก่านะฮะต้อนรับปีใหม่นะฮะซื้อซิตี้กับจ่ากับตรงนั้นวันนี้เอาไปเลยทันที
เอ อ ต้อนรับปีใหม่ มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน เอาเป็นแพ็คคู่ไปเลย
<laughs> สวัสดีครับจ่าเกมรถซิ่งครับ
จ้า
บอกเลยนะครับโปรปีใหม่นี้ร้อนแรงสุดๆนะครับ
จ้า สุดๆเลือดสแมนแตน
เลือดสแมนแตนนะครับบอกเลย <laughs> นะฮะซื้อหนึ่งคัน
แถมฟรีหนึ่งคัน
นะครับผ่อนแค่คันใหญ่นะคันเล็กนี่
ไม่ต้องผ่อน
แจก
แต่ไม่รู้ว่าคุณต้องการหรือเปล่า บางคนอาจจะไม่ต้องการหรอก อยากต้องการแค่รถก็ไม่เป็นไรก็เอามาเป็นส่วนลดได้
จ้า แต่ บังคับแถมครับ
เอ้ย เรา
<laughs> ไม่เอาก็จะแถมแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากได้รถก็ทำเป็นส่วนลดก็ได้
อ่า ได้
นะครับแต่ถ้าใครอยากรถก็เอาไปเลย
เอาไปเลย
ขี่ขี่ได้สบาย
อ่ะขี่ได้
ไม่ต้องผ่อน
ไม่ต้องผ่อน
โอนเรียกไปเลย
แถมโอนเล่มเป็นชื่อคุณเลย
จ้ะแล้วก็มีบัตรน้ำมันให้เท่าไหร่คันนี้
สามพันบาทจ้า
เออนะครับมอไซค์คันหนึ่ง
อ่ะ
บัตรน้ำมันสามพัน
แมน
แล้วก็ให้ขับฟรีอีก
เก้าสิบวัน
ปักคือมาดีแท้โปรนี้นะฮะ
ดีแห้ง
มาใครพลาดโปรนี้ก็รอปีหน้าเลย
โอ้ ปีหน้าจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้ครับอีกประมาณสิบเอ็ดเดือนครับ <laughs> โคตรนานเลยอนาคต
มารอลุ้นกัน
อนาคตโคตรไกลเลยเอาแค่ปีนี้ก่อนแล้วกันนะครับใครอยากรถกลับบ้านก่อนปีใหม่
ระหว่างรถกับน้องนัทใครจะไปก่อนกันก็ไม่รู้
ใครไป ไม่รู้ครับไม่รู้อ่ะโอเคน้องนัทวันนี้เรามากับรุ่นอะไรครับวันนี้
เออ Honda City หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้จ้า
เป็นรถเกียร์ออโต้สิบสามรถเพิ่งเข้าตอนค่ำเมื่อวานแล้ว
พึ่งเขามาหมัดมาด
นะ บ่ได้เฮ็ดยังเลยเด้อ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนี่ย
ล้างสีอย่างเดียว
รถหัวแต่เขามายังบ่ได้เก็บงานเลย
ไม้กิฟ นะฮะก็มาให้ชมก่อนนะฮะเปิดราคาขายวันนี้เพียงแค่
สามแสนเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้น
สามแสนเจ็ดครับ
แมน
สามเจ็ดเลขสวยครับออกรถกี่บาทตรงนั้นวันนี้
เด็กสวย ศูนย์บาทไปเลย
นะครับแล้วก็ให้ขับฟรีอีก
เก้าสิบวันจ้า
หลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มเท่าไหร่ครับ เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาท
อืมคิดนานแท้
คิดนะ
<laughs> ลืมนะครับนั่งนานจนลืมครับ เจ็ดพัน
อ่า เจ็ดพัน
นะฮะ ไปผ่อนเลยสบายๆครับแล้วก็
นี่ ให้อะไรอีก
อะไร อะไร
ให้อะไรอีกอ่า
มอไซค์ไง
แถมบาทเติมน้ำมันไปอีก
เออ สามพันมอไซค์หนึ่งคันขับฟรีเก้าสิบวันเอาบัว
สามพันอ่า เอาบอถ้าเอากลับมา
มา นี่ฮะบอกก่อนนะฮะเป็นรถเข้าใหม่นะครับเข้ามาปุ๊บล้างแค่สีนิดๆหน่อยครับไม่ได้ล้างใหญ่
ไม่ได้ล้างสีเลย
นะ
ล้างแค่ตัวรถเฉยๆบออ่านรถมาตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ
เอาเหรอโอ้โหมันคือใหม่แท้นะฮะ เหรอ
เรามันสิมีแม่งเกาะหน้ารถมาก็เลยล้าง
เออนี่ มาสภาพโดยรวมโอเคนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ จ้ะ
แล้วกันคันนี้นะครับ
กระจังหน้าโครเมียม
สวยๆหล่อๆครับนะ
มาจากชัยภูมิเด้ออีสาน
ใช่พุ่มป่ะ
อีสาน
โอ้คือมาไกลแท้อะ
มาไก่
นะครับซื้อซิตี้ครับแถมมีโอครับ <laughs>
แต่คันนี้คุ้มอยู่อย่างหนึ่ง
อะไร
แม็กอลอยสวยมาก
เฮ้ยได้ข่าวว่าคันนี้ยางใหม่นะ
ยางใหม่เลยเหรอ
ใช่ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ
เอาเหรอ
นะฮะเจ้าของว่ายางใหม่ปีอะไรวะปียี่สิบโอเคนะครับยางปียี่สิบ
เออยางใหม่
ก็เปลี่ยนมาก็ใช้ยาวๆเลยล้อเดิมนี่นะครับสบายๆเออ
นะคะ จริงๆแม็กอันเนี้ยสวยอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ชอบลายนี้ผู้ใดเป็นสายสิ่งอยากเปลี่ยนลาย
ขัด ขัด ขัดใจวัยรุ่น
ขัดใจวัยรุ่น
ไม่ชอบ
เปลี่ยนเลยไปเลย
ผัวไม่ชอบเมียไม่ชอบแต่ถ้าแม่ชอบเอออย่างนี้ได้
อ่ะ เอานี่ได้
นะฮะมีแม็กให้เปลี่ยนนะฮะ ที สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี เอฟ วัน
ฟรี
อาร์ อี สามศูนย์และก็
ฟรี
ซี ยี่แปดจ้ะ
ฟรีจ้า
แล้วก็ถ้าใครต้องการเป็นล้อเดิมก็เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้อีกโอ้โหนะฮะ
มีให้อีก จ้ะ
แต่ว่าผมบอกนะเอาไปเลยนะมีโอเนี่ยนะแถมแถมแถม
เอาไปเลยอันนี้ <laughs> ยัดเยียดอ่ะ
ยัดเยียด ยัดเยียดของแถม
เอาเอา เอาไปด้วยนะ
เออเดี๋ยวใส่หลังคา
เออ
ไปเลย เอาเอา
แป๊บนึง
เดี๋ยวมัน เออเอาโอเค ไหน
โมไม่แห้งวะ
นี่ครับเพิ่งสตาร์ทเดียวติดนะครับ
อ่า ชึ้งเดียวติดเลย
เออ
เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนแสนเดียวเองไม่น้อยนะ
หืม แสนเดียว
สำหรับรถปีสิบสามอ่ะนะคะแล้วก็มีวิทยุให้ระบบปรับแอร์
มาเจ็ดปี
manual เกียร์ออโต้ภายในก็มีแอร์แบ็กให้สองลูกตรงพวงมาลัยนะคะกระจกข้างปรับไฟฟ้าทุกอย่างเลย
อืมครับ ไฟฟ้าทั้งหมดนะทั้งหมดเลยครับผมนี่ฮะ
ไฟฟ้าทั้งหมดเลยแหกแน่แหกแน่
ฮะ
แหก
อุ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหรถรถโอ้โหครับตะเข็บประตูเดิมๆสวยงามครับไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำชนน้ำอะไรไม่มีครับนะ สวยๆเลยครับเดิมๆโรงงานครับ
เดิมๆ
นะฮะมีฟองน้ำด้วยคันนี้โอ้โหครับมานะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ จะ นะครับดู body ครับนะสวยๆกิ๊บๆคมๆเลย
นี่ข้างในยังไม่ได้ล้าง
ฮะ
ถ้าล้างมันจะสะอาดกว่านี้ใหม่กว่านี้อีก
โอ้โห
โอ้ลืมเปิด
ไหน
เปิดดากก่อน
อ้าวลืมเปิดดาครับ <laughs> นะซิตี้นะฮะตัวนี้นะครับสีขาวนี่สี่ประตูครับโอ้โหบอกเลยข้างหลังโคตรใหม่นะครับน็อตนี่ครับเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะฮะมาดูพวกบล็อกแม่แรงยางอะไรเป็นไง
ตูดเดิมท้ายเดิมไม่เคยติดแก๊สทุกอย่างอยู่ครบหมด
อยู่ อยู่ครบนะฮะดูนี่ นี่ฮะพวกซิลิโคนคนละสีกับตัวถังเลยนะฮะ
เบอร์เอาพี่น้อง
นะก็คือถ้าเกิดว่ารถมันชนมาเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสีเดียวกันนะครับก็คือเขาจะพ่นสีทับแต่ว่าทางนี้คือเขา
ใช่
เดิมโรงงานนะครับ
น็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีแกะไม่มีถอนแล้วบอกเลยว่าสีเนี้ย
อืม
แย่งกันแน่นอน
สีขาวสวยผ่อนเจ็ดพันชิวๆเลย
แมน
นะฮะ นี่อ่ะฝั่งนี้
มา เอออาร์ตเดิมจากโรงงานอยู่ครบทุกเม็ดเลยสวยงามนะคะรับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่ต่อคัสซีมา
นะ นี่ นะครับ City Honda ครับแผ่นเพจต้องเป็นสีเขียว
คมชัดเจน
นะครับตรวจสอบได้นะครับโอนเล่มได้นะครับผมนะซื้อขายได้ตามปกติฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับตะเข็บประตูประตูนะฮะ สวยนะฮะ
สวยกิบ
เน้นสวยๆครับใช้งานนะครับรถบ้านคันนี้นะงามๆเลยโอ้โหนะห้องเครื่องเป็นไง เอาหารูไม่เจออีก <laughs> รูหาย
โอ้ย
<laughs> รูหายครับหลายรูเหลือเกิน
เออ เออ หลายหู
นะ
จ้ะ
นี่เป็นไงเป็นไงห้องเครื่อง
อันนี้เป็นเครื่องสี่สูบ
อ่ะสี่สูบ
สองจุดห้า นี่เป็นเก๋งกลางนะ
ครับ
จ้ะแล้วก็ยังไงต่อเบรก
อะไรอ่ะ
เอ บี เอส ไหม
ถูกต้อง
อ่าเบรก
นะ
เอ บี เอส นะคะ
เครื่องเดิมไม่มีติดแก๊สนะครับผมนะก็สภาพโดยรวมก็สะอาดนะครับลูกค้าก็ดูแลดีคันนี้นะครับพวกแก้มต่างๆครับน็อตนี่ไม่มีแกะนะนะดูเลยครับผมไม่มีรอยนะถ้ามีรอยคือสันนิษฐานเลยว่ารถมันเคยทำอะไรมาสักอย่างนะครับนี่
ใช่
ติ๊กเกอร์อยู่อย่างนี้ครับนี่นะครับถ้ารถชนมาเนี่ยตรงนี้หายแน่นอนไม่เหลือนะครับสวยๆคันนี้นะครับมาใครหาอยู่คันนี้บอกเลยว่าสาวก
อยู่ครบเลย แต่อันนี้เดิม
Honda ไม่ผิดหวังนะครับผมนะ
เหลือแค่
ฮะ
ไปเช็คช่วงล่างนิดหน่อยนี่คือใช้ได้แล้วเออนิดเดียวเอง
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นะ
จ้ะ
แล้วก็เจ้าของเก่าคันนี้บอกว่าเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาประมาณสองอาทิตย์เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกเปลี่ยนให้มาอีก
เอาเหรอ เปลี่ยนให้มาอีก
เริ่มใหม่เลยนะครับ
โอ้เริ่มใหม่เลยดีมาก
นะเจ้าของบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไม่เป็นไรเปลี่ยนให้อีก
จ้ะ จ้ะ เปลี่ยนให้อีก
<laughs> นะกับคันนี้ Honda
Honda City หนึ่งจุดห้า วี นะคะปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้จ้า
เปิดราคาขายเพียงแค่
สามแสนเจ็ดหมื่น บาท
ออกรถกี่บาทครับ
ศูนย์บาทไปเลย
แล้วก็ให้ขับฟรีอีก
เก้าสิบ วัน
นะครับหลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
เจ็ดพัน บาทจ้า
นะครับผมแล้วก็มีบัตรน้ำมันแถมให้อีก
สามพันบาท
นะครับยังไม่พอซื้อรถวันนี้แถมฟรี
มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
โอ้โหนะฮะอภิมหา อะไรเขาเรียก
โปรโมชั่น
โปรโมชั่น
อ่า
<laughs> นะฮะไม่มีใครแจกแจกไปเลยครับนะ
อภิมหาเลยเหรอ นี่ โทรมาหลายบอกว่าเอ้ยนัด
ยังก็ นัดเพียงไหน
เออใกล้ปีใหม่แล้วอยากหารถสักคันกลับบ้าน
เออ เออ
เออน้องยังไม่เคยออกรถเลยนะแบบ
เอาเลย อ่า
อยู่ไกลบ้านอ่ะบ้านอยู่ต่างจังหวัดอีสานอะไรเงี้ยเราไม่อยากนั่งรถตู้ทุกวันนี้มันก็
ทำไม เออ โควิดโควิด
ไม่ดีอ่ะโควิดนะจะอะไรอีก
นะ หลายอย่างครับ
อยากได้รถคันแรกบอกเลยนะว่าต้องรีบจองรีบเซ็นสัญญาเพราะว่าเดี๋ยวหลังยี่สิบห้านี้ไฟแนนซ์หยุดยาวอีก
ยาว
เดี๋ยวได้ได้รับรถซ่าอย่ามาโทษคอยเด้
ยาว เออ
อ่า
อ่าโอเคครับใครที่จองผ่านออนไลน์วันนี้ก็รับสิทธิพิเศษเออพิเศษไปเลยนะครับ
จ้ะ ไปเสิร์ฟ
<laughs> รับสิทธิพิเศษไปเลยนะฮะจองวันนี้ค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้
ฟรี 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 ฟรีจ้า ให้ฟรี ก็ฟรี ฟรีเด้อ
ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้
ให้ฟรี ฟรี ฟรี
ประดับยนต์ให้ส่งรถให้
ฟรี ฟรี
ทำสัญญาที่หน้าบ้านให้รับประกันหลังการขาย
ฟรี หนึ่งปีเต็มหนึ่งปีเต็ม
ดับเบิลสมาร์ทแล้วก็จองวันนี้รับทันทีมอเตอร์ไซค์
หนึ่งคันจ้า
โอ้โห นะโปรโมชั่นนี่ยาวมากเลย
มาใครอยากจะซื้อจะจองนะคะบอกเลยต้องรีบ
<laughs> อ่ะ
นะคะทาง Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบน
ครับ
ส่วนทาง YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านล่างของโพสต์กดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาได้เลยส่วน
ครับ เออ
เอฟ ซี ท่านไหนที่ไปแนะนำให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องคนรู้จักเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
สามพันบาทจ้า
เอฟ ซี ท่านไหนได้เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กันเราบ่อยๆนะคะเดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ เอฟ ซี ไปเลย
หนึ่งตัวจ้า
แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งทุกช่องทางด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น
อ่า
TikTok ด้วยนะ
อ่า
ชื่อช่องว่า เอส ซี ซี Motor เอส เค หรือว่าจะเข้มรถซิ่งเขามาติดตามเขามามวนซึนกันพี่น้อง
อ่า ครับ นะ ตอนนี้ผู้ติดตามแปดล้านห้า
ที่ยังไม่มาติดตาม
ยังครับยังไม่มา <laughs> รออยู่
โอเคมา Honda City แถมฟรี
<laughs> มอเตอร์ไซค์